ตอนนี้จับตาไปที่อิทธิพลของพายุคาจิกินะคะ โดยเฉพาะพื้นที่หลายจังหวัดภาคเหนือรวมไปถึงภาคอีสานที่มีการแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังผลกระทบจากฝนตกหนักจากอิทธิพลของพายุนี้แล้วนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยง อย่างที่เชียงใหม่เร่งเปิดประตูระบายน้ำในแม่น้ำปิงรองรับปริมาณน้ำที่มีโอกาสเพิ่มขึ้นค่ะ ประตูระบายน้ำดอยน้อยอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เปิดทั้ง 6 บานค่ะ เพื่อพร่องน้ำในแม่น้ำปิงตอนกลาง บริเวณเขตเมืองเชียงใหม่และทะเลสาบดอยเต่า รองรับปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นตามแผนการรับมือพายุคาจิกิ ระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 สิงหาคม การระบายน้ำนั้นจะอยู่ที่ 230 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ ตลอดแม่น้ำปิงก็มีประตูระบายน้ำทั้งหมด 11 แห่ง ตอนนี้เปิดระบายน้ำทุกบาน ส่วนอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เช่นเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน มีน้ำ 182 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 68 ของความจุ ก็ยังรองรับน้ำได้อีก 90 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ว่าล่าสุดเพิ่มอัตราการระบายน้ำอยู่ที่ 40 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นายเกื้อกูลมานะสัมพันธ์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่บอกว่าสถานการณ์น้ำปิงวันนี้นะคะ บริเวณต้นน้ำที่อำเภอเชียงดาวมีระดับสูงขึ้น แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติ เช่นเดียวกับในเขตเมืองเชียงใหม่ที่จุดวัดน้ำสะพานนวรัตน์มีปริมาณน้ำในเกณฑ์ปกติที่ 180 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดพะเยาชลประทานเร่งพร่องน้ำออกจากกว้านพะเยาผ่านประตูระบายน้ำสถานีประมงน้ำจืดพะเยาพร้อมทั้งมีคำสั่งให้ฝายในแม่น้ำอิงที่มีอยู่ 14 ฝายเปิดระบายน้ำทั้งหมดเพื่อเตรียมรับปริมาณน้ำที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นล่าสุดปริมาณน้ำกว้านพะเยาอยู่ที่ 28 ล้านลูกบาศก์เมตรจากปริมาณความจุ 55 ล้านลูกบาศก์เมตร ส่วนที่จังหวัดน่านประชาชนในเขตเทศบาลบางส่วนก็เก็บทรัพย์สินที่มีค่าเอาไว้บนที่สูงเพื่อป้องกันความเสียหายหลังจากที่มีการคาดการณ์นะคะว่าพายุคาจิกิอาจจะส่งผลกระทบทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันอีกครั้ง ส่วนเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองน่านก็เร่งนำเครื่องสูบน้ำไปติดตั้งตามจุดเสี่ยงและตรวจสอบความพร้อมของอุปกรณ์ต่างๆ
ส่วนทางเจ้าหน้าที่จัดสรรน้ำโครงการศูนย์ส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งสำริดเขื่อนพิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะคะตอนนี้ก็เปิดประตูระบายน้ำ2บานสูง 50 เซนติเมตรเป็นการเร่งระบายน้ำลงสู่คลองส่งน้ำชลประทานรองรับน้ำที่มีโอกาสไหลเข้าเขื่อนเพิ่มขึ้น ขณะนี้เขื่อนพิมายมีปริมาณน้ำกักเก็บอยู่ที่ 3,290,000 ลูกบาศก์เมตรหรือว่า191ของความจุทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเร่งระบายน้ำเพื่อป้องกันน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมเขตเมืองพิมาย ส่วนเพจ Facebook ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีการโพสต์ข้อความส่ง cell broadcast แจ้งเตือน 15 จังหวัดพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำที่ลาดเชิงเขาระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งดินโคลนถล่มขอให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยยกของขึ้นที่สูงเตรียมอพยพหากจำเป็นแล้วก็เคลื่อนย้ายกลุ่มเปราะบางไปยังที่ปลอดภัยค่ะ